นะ
อ้าวยาย
จ้า
เดี๋ยวจะให้คาถาคลอดนะอ่าว่าตามเวลาจะทำคลอดอะเบงเบงเบง
ธนานัง
สังฆังอารัธนานาง
สังฆังอารัธนานัง
ลามกเตลามกโต
มกเตลำละกะโต
อาตปะอปติโทปฏิเทเทนะ
โอ้ย แล้วมันจะคลอดได้ไหมเล่าอย่างเงี้ย
เอาเบงเบงอ้าวเบงอปันทิโทอปติเทเทนานะเอปาติตา
เฮ้ยเฮ้ยจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
อปติโทโทเนี่ย
จ้ะจ้ะเฮ้ยเฮ้ยอปติเกิดเกิดเกิด
เจเว เสร็จแล้วก็ปล่อย
อะไรนะ
เสร็จแล้วก็ปล่อย
อะไรนะ
เสร็จแล้วก็ปล่อย
อ๋อ
จะได้เบ่งสักที
เอาข้อสักทีเถอะ
เจเว
ฮะ
เจเว
อะไรนะ อะไรนะ
จะมาไหม นะมาดิเบ่งดิ
อะไรนะ
เจเว
ฮะ
เจเว
เจเว
ไปฟังแล้วไปฟังเพลงของเสร็จแล้วก็ปล่อย เบ่ง
พอแล้ว
บอกให้เบ่งให้ปล่อยออกมาแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยแล้วจะคลอดได้ยังไงล่ะ เอาเบ่งอ่ะ